ไม่ได้เล่นนานแค่ไหนเนี่ยโก
ไม่ได้เล่นบ่อยครับมัน ก็เล่นบ้างอะแต่ว่าเล่นแบบตาเดียวแล้วก็ ตาเดียวต่อวันอะ
ความสำเร็จไม่ได้สร้างเมื่อวานปีนขึ้นไปเพื่อเป็น number one ไม่ตามใครตามที่ใจต้องการ We go
ไอ้ยมันโหดสลิงมา
โอเค
เอ้ยไม่ใช่ดิสลิงตรงนั้นไม่ตรงนี้
เฮ้ย
ยังไงดีสิขึ้นไปดู
เข้ามาเข้ามา
เฮ้ยเอ้า
ยิงไม่ได้รถแม่งเด้ง
มังงง
Here.
ปิดแม่งฝั่งเนี้ยเอาเข้าซ้ายก็ได้ไป
โดนไปสองนัดไอแรดอะ
โอเค ตายตาย
Healing you.
โอเค ดูเข้าคุมกับเสก
ปิด โอ้ยกูเจ็บ
Reloading.
เอเดอร์เลือดไม่ค่อยมี
Reloading.
อยากโดนฮิว
เอาเข้าเล่นก็ได้เข้าเล่น
ยังไม่เห็นเลยหน้านะเว้ยระวังนะ
อยากโดนฮิวอะไรเงี้ย เสกมีฮิวป่ะด้วยหน่อยดิ
<laughs> เสกไม่มี
เสกเป็นเพื่อนเราไหม
10 วิ
อยากเล่นฮิว
Remove. Reloading.
One enemy remaining.
นี่ลาดเขา
เอออยู่ซ้าย
กู
สวย
เดี๋ยว
เพื่อนเชเล่นตัวอะไรอะ
เนี่ยโอเมน บื้อๆหน่อยอ่ะ
อืม
<laughs>
Reloading. Reloading.
เสกเล่นละเสกเล่นละ
ตายไหม
ดัดใจเย็นดัดดัดดัดใจเย็นรอได้รอได้รอได้
ฮิว
ไม่ต้องโผล่ก็ได้ดัด
ไอ้เอ้ยแม่ ฮิวเหมือนไม่ได้ฮิวเลย
108เสก
เออ
One enemy remaining.
เอ้า
เฮ้ยนั่นแหละเจ็บ
They were not.
อะไรครับนั่น
โดนไก่ยิงตาย
Grenade out.
ว่ามันร้อนๆ อยู่ประเทศไทยนี่เอง
เฮ้ย skin อะไรอะเช
ฮะ Battle Pass เอาวะ
เดี๋ยวผ่าน
เขาได้เขาได้เขาได้
นี่ก็ Battle Pass นี่
เออซีซั่นไหนไม่รู้ นี่มีไหมอ่ะไม่รู้ว่า
แป๊บนึงไอ้กล้อง
กูสโมกไปอ่ะ
Enemy spotted A. Okay.
กลับเลย
นี่หลัง
One enemy remaining.
อ๋อเกือบแตกไอ้เหี้ย ปิดนี่ให้แล้ว
Satchel out.
อยู่นี่อยู่นี่
Enemy spotted mid. Out.
สวย
แม่ง แม่นแม่นกูก็
Jet's grounded.
Last player standing.
เอ้า
ทำไมคุณจะไม่เล่นปืนวะตังค์ล้นหลามเลยนะ
ข้างหน้าสโมกเลยดัดมันทำอะไรเราไม่ได้แล้ว
ได้
ออฟ ออฟน่าจะ
Here.
ระวังระวังปีเมีย
ได้
Reloading.
One enemy remaining.
นั่นแหละตัวท้ายอยู่นั้นปะ
นั่นออฟ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยกูเปิดมีดไหมเนี่ย
ชอบไหม
Flawless.
เออ
มีดกูกระจาย
เฮ้ยโอ้เป็นนอพา
เสกต้องวอนะ
Reloading.
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
Satchel out.
อ้าวไม่วอด้วย
Placing swarm grenade. Placing swarm grenade.
เฮ้ยเฮเว่น
Reloading. Fire in the hole!
โอ๊ยอะไรครับนี่
เฮ้ยเจมมีเตี่ยเชเก็บไว้เชเซฟไว้
เออโอเค
แชทติด
Welcome to my world.
มากไปนะ
ติดอะปะ
เดี๋ยวมาให้มา
Got them.
One enemy remaining.
สวย ซ้ายไม่ได้สโมกปิดให้นะ ไปขวาพูดผิด เอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
นี่รถวะ
รถ อะไรครับเนี่ย โอเคก็ได้ไปไปไป
เอ
rotate rotate
ชูไม่ได้แล้วมันชูไม่ได้แล้ว
เฮ้ย
ไม่ต้องโหลดอีกก็ได้ Go site go site A go site A go site A
ไปเลยไปเลยคิดจะ
A ดีกว่า A ดีกว่ามันอยู่ mid กับกลางอย่างละสองโอ้
โอเคอยู่
Three.
mid
เราตลอดอ่ะมีแฟดปะ
นี่ดัดวางพลาด
ซ้าย นี่ว่ะ โทษโทษ
โอ้ยดัดไปวางลึกจัง
กูไม่ ตรงนั้น
ปัญหาอะไรสักอย่างแล้วนะ
ไม่น่าโทษโทษโทษ
Remember, your weapon is
ไม่เป็นไรไม่ เป็นไร
วาง
only
มี
ที่เห็นปะ
มีปัญหากับมีดอะ
เต็มตัวเมื่อกี้
เออเออโอเค ไอ้เลก็อยู่ mid นะอยู่ mid ข้างล่างโดนระเบิดตัวหนึ่ง
เฮ้ยออฟแม่งเอ้ยปิดแม่งเลยไม่ต้องเล่น ออฟออฟอยู่นู้นระวัง
Placing sentry.
สวยนั่นแหละ
Satchel out.
Get operator get operator
Enemy spotted B.
มีปะนะ
เฮ้ย
One enemy remaining.
Jet's grounded.
นี่ป้าตัวท้าย
อันนี้ไม่รู้
Bogey.
สวย
เดี๋ยวนำให้
ฉันเล่นหลังให้
Out of charges.
อ๋อ
เจ็ตตาย
Satchel out. Spike carriers down.
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมคน
โอ้ย โดนเข้าไปทำไมอย่างนั้นวะกู
เล่นช้าได้เล่นช้าได้เล่นช้าได้ เดี๋ยวตัดให้
Last player standing.
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อ๋อ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยต้องที่โหลพอดี
ฮ่าฮ่า
เข้ามาเลยเลไม่อยู่เอ
ฮ่า มันมีอันตินะเลสอะ
โอเค
ถ้าวางมันจะแบบ
For you.
เดี๋ยวดูครับ
Jet grounded.
ยังไงดีสิ
เฮ้ยลูกแก้วว่ามันเทคออฟป่าวะ
One enemy
เนี่ย
You fought well.
remaining.
เอ้ยอยากเล่นอะ ต้องอะไรนะ
Wall raised.
มาดิเอามาดิ ตกใจ
แรปมีอันตี นะ
Get out of my way!
จะเราเล่นช้ากันไหมแต่มันก็ ตายแล้วเนี่ย
ขอช็อตโชโก้เฟี้ยวๆหน่อยละกัน
ไม่ให้ เล่นหรอกวางไป
One enemy remaining.
นี่ได้อยู่หลังวอ
ใช่เหรอดาร์ท
ไม่มีแล้ว
That sucks.
อยู่บน ไม่โดน
ไม่เจ็บเอ้ยไม่เจ็บไม่เจ็บเลยนะ
60
เจ็บโดนไปเม็ดเดียวเองเสร็จ
มันกลับวะ มันกลับวะ
เอ่อ
โอ้ใจเย็นใจเย็นเอ้ย
Grounded.
สวย
โอ้ยกูต้อง
โลโลโล
อยู่หลังแล้ว
เสก
30 seconds left.
เจ็บมากไวเปอร์
One enemy remaining.
ไวเปอร์ก็เจ็บแล้ว
Spike down A.
เออนั่นแหละ
โอ้
โอ้เป็นบันได เฮ้ย
โอ้
ไอ้ยับปืนปลอมมะเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นเจ็บแล้ว
One enemy remaining.
สวย มันก็เจ็บเสร็จเมื่อกี้มันชุบเจ็บเอ้ยมันฮิวเจ็บนะ
Blocking sight.
ไอ้เด็ด สวย
This is nothing.
Last player standing.
โอ้ยแม่งกดเป็นพับจีเลยคิวจอย
เออ เจ็บแล้ว โอเปอเรเตอร์ สวย
ถ้าอารมณ์มันร้อนมันจะโผล่เร็ว แม่งอารมณ์เย็น
บีบี
เสมีเลสด้วยนะเดี๋ยวกูยิงให้
โอเค
เฮ้ยเลสใกล้แล้วเลสใกล้แล้วเลสใกล้แล้วตรงกล่องตรงกล่อง
มีไหมเนี่ย
อะไรวะน่ะ
One enemy remaining.
อะไรครับเนี่ย เกือบตาย
Spike down B.
ได้ตรงได้ตรงได้
Long.
วายเจ็ด
Defenders win.
วาย
ฟังกันมากกว่านี้ ให้คนที่บ้านปลดหนี้เราห่างกันล้านกว่าลี้ก็เลยลงมือทำให้ได้มากกว่าชี้คนฟังเวลากู speak รับคำไปที่คนเดี๋ยวทิ้งเจอกูมึงควรจะวิ่งพอโดนกูเก็บนั่นก็ยากกว่านี้ไปทีละ step แต่ไม่เคยจะหยุดอยู่ที่เดิมเวลาไม่รอก็ต้องไปต่อพวกเราทุกคนต้องรีบเดินกับอุปสรรคที่เผชิญทุก energy ที่ we burn เรื่องราวต่างๆที่ได้เจอถ้านายไม่ชอบแล้วก็เชิญก็ต้องเก็บเอาไม่มาดิ go go ไม่มี